แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โห
เนี่ยเราแต่งตัวมากันขนาดนี้เรายังคงแจกของรางวัลเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้แจกเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันไปเลยค่ะใครอยากจะลุ้นรับของรางวัลดีๆแบบนี้สแกน QR code เข้ามาค่ะส่งชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรมาได้เลย
ครับผม
ส่วนวันนี้บอกเลยว่าแฟนละครเรื่องลายกินรีค่ะอุ้ยบอกเลยว่าวันนี้ต้องเตรียมตัวกรี๊ดดังๆ
ก็ต้องกรี๊ดสิผมตัดผมทรงใหม่มาหล่อขนาดนี้
ฮะเดี๋ยวชี้ๆอย่างเงี้ยนะ
อุ้ยเดี๋ยวเอาต่อผมยาวก็ได้ <laughs> วันหลัง
จริงๆชอบความมั่นใจนี้มากเลยนะแต่จะบอกว่าไม่ใช่ป๊อปปี้ค่ะเพราะวันนี้ณเดชน์มาเองเอากรี๊ดเสีย
กรี๊ดๆกรี๊ดไป
จริง โอ้เพราะฉะนั้นวันนี้สัมภาษณ์เยอะๆเลย
ครับผม
จะบอกว่าวันนี้นอกจากนั้นแล้วนะคะเราจะได้ดูเนี่ยผ้าสวยๆนี่เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
ผ้าลายอย่างใช่ไหม
ผ้าลายอย่างค่ะบอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆไปชมกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ ถูกใจคนชอบผ้าไทยแน่นอนพามาชมเสื้อผ้าพื้นเมืองล้านนาผ้าซิ่นตีนจกล้านนาของร้านวสินผ้าทอไทยตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เปิดมาแล้วกว่า10 ปีค่ะผ้าทอของร้านนี้เป็นผ้าทอแบบโบราณของล้านนาที่ถักทอด้วยเทคนิคโบราณลวดลายดั้งเดิมมีทั้งผ้าซิ่นตีนจกไหมสอดดิ้นลายโบราณแบบราชสำนักล้านนาผ้าซิ่นไหมคำแบบราชสำนักเชียงตุงผ้าซิ่นตีนจกแบบเชียงแสนโบราณผ้าซิ่นไทยลื้อไปจนถึงชุดพื้นเมืองล้านนาอย่างเสื้อแขนกระบอกกับผ้าซิ่นตีนจกไทยยวนแบบเชียงแสนงานทอไหมล้วนสีธรรมชาติสวยๆแบบนี้ค่ะยังมีตังหูแบบล้านนาปิ่นจ้องไทยลื้อและรองเท้ากำมะหยี่ปักแบบโบราณไปรู้จักกับร้านนี้กันเลย
ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับคุณบีบีนะคะผู้จัดละครลายกินรีค่ะแล้วก็ณเดชน์คุกิมิยะนะคะแล้วก็พี่ตีด้วยค่ะเป็นผู้ออกแบบแล้วก็จัดทำเสื้อผ้าเรื่องลายกินรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ตาโพลงเลยทีเดียว
ป๊อปปี้ชิดซ้ายไปเลยวันนี้กระเด็นเลย
นี่ฮะซ้ายจอของจริงเลยวันนี้เจอพี่ณเดชน์ตัวจริงหล่อมากแม่ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมคือหลายๆท่านคงได้เห็นและ8ตอนของละครเรื่องลายกินรีแน่นอนอยากทราบถึงบทประพันธ์หน่อยว่ามีความสำคัญยังไงบ้างครับพี่บีครับ
ค่ะ
ถ้ามีใครที่ได้อ่านนิยายของคุณหมอพงศกรก่อนนะคะก็ เปิดเรื่องมาเนี่ยก็น่าตื่นเต้นแหละศพฝรั่งจมน้ำตายนุ่งผ้าลายกินรีผืนเดียว
อืม
อืม
แล้วจะเป็นคดีต่อไปยังไงให้กับแผ่นดินสยามกับแผ่นดินฝรั่งเศส
เออ
แต่ทางละครทางทีมงานเนี่ยก็มาปรับบทละครเนี่ยให้เป็นอีกรูปแบบนึง
อืม
คนจะตื่นเต้นกันไปเรื่อยๆนะคะเพราะมันมีความน่าตื่นเต้นในเรื่องของการดำเนินเรื่องเส้นโครงเรื่องที่ต่อไปจนจบเลยค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเราเหมือนแบบเราต้องคอยสืบไปด้วยอะ
ใช
กับตัวละคร่ว่าเอ๊ะจะรู้ได้ยังไงว่าใครกันแน่ที่เป็นคนฆ่า
ใช่ค่ะ
เออ
เนาะแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากออกอากาศไปสักพักหนึ่งแล้วกระแสตอบรับ
ใช่ครับ
ทั้งออนไลน์ทั้งมีเดินมากันเดินเข้ามาหาด้วยก็แบบเฮ้ยกระแสตอบรับดีมากที่ว่าติดตามอยู่นะอุ้ยสนุกมากเลยใครตกลงใครเป็นคนฆ่าทุกคนก็จะลุ้นกันตามไปในทุกๆ EP เลยค่ะ
นี่
ใช่ครับเพราะจริงๆทุกคนถือว่าต้องคอยติดตามดูตลอดแล้วก็เห็นว่าเรื่องนี้ถ่ายทำถึง3ปี มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ด้วยเรื่องบทด้วยค่ะบทยากจริงๆถ้าใครได้ดู8ตอนแรกนะคะก็จะรู้เลยว่ามีความละเอียดแล้วก็ด้วยเรื่องของภาษาด้วยเรื่องของการผูกปมต่างๆที่ไม่ได้มีอยู่แค่ปมเดียว
อืม อืม
มันจะถูกกระจายไปทุกตัวละครทุกที่จริงๆที่จะต้องเกี่ยวพันในเรื่องของกัปตันช่องแล้วก็เรื่องหลายๆอย่างด้วยค่ะ
อืม
นี่ซึ่งจริงๆแล้วที่เขาพูดถึงกันเยอะที่สุดเลยแน่นอนครับพระเอกกับนางเอกทำไมครับต้องเป็นพี่ณเดชน์กับคุณญาญ่าครับ
ก็เราไม่เคยเห็นพี่แบร์กับพี่ย่าในเวอร์ชันของ ละครเล่นพีเรียดด้วยแล้วก็
อืม
เขาสองคนเนี่ยมีความเป็นเคมีธรรมชาติอยู่แหละ
อ
อืม
แล้ว
า
พระนางเรื่องนี้ต้องตีกันยุ้มหัวกันตลอดเวลา
<laughs>
จะทำยังไงให้คู่นี้ออกมาแล้วรู้สึกว่า มันมีความน่ารักน่าเอ็นดู ไปในตัวด้วยระหว่างที่แบบเขาจะฆ่ากันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีความแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ
เออ
รู้สึกว่าแบบมันน่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายในการที่จะให้พี่แบร์พี่ย่าเนี่ย ฉีกกฎตรงนั้นออกมาว่าเฮ้ยเนี่ยนะมันเป็นความสัมพันธ์แบบใหม่ของพระนางค่ะ
อา
เออความสัมพันธ์แบบใหม่จริงแต่ต้องถามตัวณเดชน์เองด้วยเห็นบอกว่าเรื่องนี้เป็นพีเรียดเรื่องแรก
จริง
เป็นยังไงบ้างคะยากไหม
ใช่ครับ ยากนะครับยากยากที่บอกว่ายากก็คือ ทั้งเรื่องภาษาทั้งเรื่อง ช่วงเวลาของ คนไทยในยุคนั้นนะที่เราแทบจะไม่ได้เคยเห็นมาก่อนด้วยตัวผมเองหรือว่าการศึกษา
ครับ
พงศาวดารอะไรก็ตามนะครับเรามันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันเขาจะเป็นคนแบบไหนนะออกหลวงอินอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่ามันดันเกิดเป็นความน่าสนใจที่ว่างั้นเรามาหาดีกว่าว่าคนแบบหลวงอินเป็นยังไง
อืม
อืม
ก็
แล้วออกมาแล้วเขาเกรี้ยวกราดเบอร์นี้เลยเหรอคะ
เออ
ใช่ครับ
สงสัยมากเลยครับ
ด้วย backstory ทั้งหมดเลยทำให้เขาเลยกลายเป็นคนแบบนี้แต่ว่า character แบบนี้จะถูกมีพัฒนาการของตัวละครที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆจากตัวเรื่องที่ความละเอียดที่บีบอกทั้งบททั้งอะไรก็จะมีปมของผมด้วย
เออ
กับพุทธซ้อนด้วยอะไรเงี้ยครับก็จะได้เห็นหลวงอินใน
อา
look ที่ค่อยๆ soft ลง soft ลงครับผม
<chuckles> อ๋อไม่ได้เกรี้ยวกราดจนจบใช่ไหมครับ
ยังไม่
เสือทูแมวเหมียว
ได้ไปตลอดครับผม
เออนะครับ
รอดูอย่างหนึ่งว่าเขาจะเริ่มแบบไปแบบกุ๊กกิ๊กรักกันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จริงๆคือ
เร็วๆนี้ไหมคะ
หลายๆคน เร็วๆนี้ไหม จะมาทีละนิดทีละน้อยครับ
อืม
ค่อยๆดูในทุกๆ EP ก็จะเห็นว่าหลวงอินกับผู้ซ้อนเริ่มแบบมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านความรู้สึกไปเรื่อยๆครับผม
ซึ่งจริงๆผมอยากถามนิดนึงครับว่าตอนถ่ายทำเนี่ยพี่ณเดชน์ถือว่า take cut บ่อยไหมแบบพูดผิดแบบภาษาผิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาจริงๆไหมฮะ บ่อยครับ
บ่อยบ่อยเลยอะครับ
ใช่ครับโดยเฉพาะช่วงที่มีคำราชาศัพท์เยอะๆพูดถึงเรื่องของในวังเยอะๆ
อืม ค่ะ
เรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ของขุนนางท่านอื่นๆอะไรเงี้ยผมจะชอบแบบ พูดผิดบ้างพูดไม่ถูกบ้างอะไรเงี้ย
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือนอกจากจะแบบว่าลุ้นกับตัว
อ๋อ
ยาย่าแล้ว
เออ
ครับ
จริงๆแล้วมีคู่จิ้นในละครด้วยใช่ไหมคะอีกคนนึงอยู่ติดกันตลอด
เออ
มีครับมีครับเป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์มากครับผม
ค่ะ
คุณนิวชัยพลใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
โรแบร์นั่นเอง
โรแบร์ครับผม
ครับผม ก็จะมีแบบ กระแสที่แบบคนแบบชอบจังเลยเวลาสองผู้ชายสองคนนี้แบบ
นี่ไง
อยู่ด้วย
ว่าอยู่ด้วยกันแบบแชร์ความคิดกันแก้ปัญหาด้วยกันอะไรเงี้ย
อ๋อ
และอารมณ์ความรู้สึกก็คนละขั้วกันด้วย
คนละขั้วเลยคนหนึ่งสุขุมนุ่มลึกอบอุ่นอีกคนหนึ่งโหวกเวกโวยวายร้อนรุ่มอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ถือเป็นความแตกต่างที่ลงตัว
ครับ
นะฮะแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ต้องเตรียมตัวเรื่องของการแบบเห็นว่ามีฉากถอดเสื้อตลอดเลยเตรียมหุ่นฟิตหุ่นยังไงครับ
ไม่ฟิตเลยครับเพราะเรื่องนี้เป็นไอ้หนุ่มขี้เมาครับผมเพราะฉะนั้นก็แบบ
เออ
เดี๋ยวนี้ไม่ฟิตแล้วเหรอคะ
ฮะ
ข้องใจขอโทษค่ะ
คำถามเดียวกันในใจเลย
สงสัยมากเลย
โอ้ใช่ไหมคะแหม่
ก็ปล่อยตัวเหมือนกันครับช่วงนั้นเพราะว่าคิดว่าคนแบบ คนที่ไม่เหลืออะไรแล้วในชีวิตแล้วก็แต่ติดสุราด้วยก็คงไม่ต้องมาแคร์เรื่องหุ่นหรอกมั้งอะไรเงี้ยก็ปล่อยละเลยตามเลยครับผม
เออ นี่
อันนี้คือเพื่อให้สมบทบาท
ใช่ครับแล้วก็เพื่อตามใจปากตามใจท้องของเราด้วย
เอ๊นะแล้วกลายเป็น
แต่อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันของเรื่องนี้คือเสื้อผ้าการแต่งกายเพราะว่าเป็นละครย้อนยุค
ครับผม อืม
ใช่ครับ
แล้วคือออกมาสวยงามมากต้องถามพี่ตีค่ะ
ใช่
ครับผม
ว่าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้
ก็เสื้อผ้ายากนะครับ เพราะว่าไม่เคยทำชุดพีเรียดที่ย้อนไปถึงขนาดยุคพระนารายณ์เนี่ยมันประมาณ 400 ปี
อืม
คือความยากก็คืออยู่ที่การ research ค้นคว้าข้อมูลเนี่ยครับเพราะว่า
ครับ
ข้อมูลบันทึกอะไรก็จะน้อยนิดหนึ่งแล้วก็หลักฐานก็มาถึงยุคเหลือมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยน้อย บางอย่างเราก็ต้องอาศัยการจินตนาการการออกแบบผสมเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ทุกท่านที่ใส่มาเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นร้านของพี่วศินเลย
ใช่ครับใช่ครับ
มียังไงบ้างครับบอกเราหน่อยฮะ
ก็ ผ้าอย่างชุดของคุณฝนวันนี้ก็
นี่เลยค่ะ
อาจจะคุ้นหูคุ้นตาจากตั้งแต่รากนครานะครับ
อืม
และแม่นาง
ใช่ค่ะ
สวยมาก
เอง
เพราะว่าตอนนั้นพี่ตีก็ทำรากนคราผมก็เจอบีบีจากตอนนั้นเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ ใช
ใช่
อ๋อ
่ ครับและอย่างของที่พี่บีบีใส่ก็จะเป็นผ้าลายอย่างแต่ว่าเอามาตัดเป็นเหมือนเป็นยูกาตะใส่ง่ายๆเป็นเสื้อคลุมอย่างนี้
คือสมัยนี้ใส่ได้เลยอ่ะ
อ๋อ
ใส่ได้เลยใช่
แล้วอย่างลายอะไรแบบนี้ล่ะคะพี่ตีคะ
ลายเนี่ยเป็นลายโบราณเป็นผ้าลายอย่างของไทยอันเนี้ยเป็นผ้าโบราณที่มีอายุเก่าแก่ตั้งแต่สมัยน่าประมาณต้นกรุงรัตนโกสินทร์เลย
อื แล้วชุดของพี่ณเดชน์ล่ะครับ
ชุดพี่ณเดชน์นี่ก็คือตาม character หลวงอินเลยก็เป็นขุนนางเขาค่อนข้างจะแบบเป็นขุนนางเจ้ายศเจ้าอย่างนิดนึงเราก็จัดเต็มเสื้อผ้าก็ต้องหรูหราใช้ผ้านำเข้าอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยมีพร้อมทั้งเสื้อมีโจงกระเบนนุ่งโจงกระเบนมีผ้าคาดเอวครับ
อืม อา
อ๋อ
นี่
อืม
ซึ่งนี่
คือความสวยงามของเรื่องเสื้อผ้าในละค่รรวมถึงมีทางนี้
ใช
ด้านหน้าที่เห็นนี่ด้วย
ด้วย
ใช่ อันนี้ก็เป็นตัวละครต่างๆที่วันนี้ไม่ได้มา มีชุดพี่ พุทธซ้อน มีชุดเจ้าจอมกินรีครับเอามา
ครับ
นี่
ให้ชมกันครับ
อืม ซึ่งจริงๆคุณผู้ชมเวลาเห็นลวดลายของผ้าแต่ละอย่างเห็นแล้วถ้าเขาอยากได้นี่ก็คือสามารถติดต่อ มาสอบถามได้เหมือนกันเลยเหรอครับ
มาสอบถามได้เลยครับ ไปหน้าร้านจะอยู่ตอนนี้จะอยู่ที่เชียงใหม่ครับ ถ้าเป็นหน้าร้านนะครับ
อืม
อยู่ที่ ถนนเจริญเมืองครับสามารถไปได้ครับที่เชียงใหม่
อืม นี่เผื่อใครสนใจแต่ทีนี้ต้องกลับมาถามถึงตัวผู้จัดบ้างว่าพอเรารู้สึกว่าเอ๊ะละครเรื่องนี้เราศึกษามาแล้วแหละว่าเป็นสมัยยุคพระนารายณ์
เผื่อใครสนใจ
ค่ะ
ยากหรือง่ายยังไงเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เคยร่วมงานกับทางพี่ติอยู่แล้ว ก็จะโทรคุยกันเรื่องความละเอียดแล้วก็ให้ทางพี่ติเนี่ยเป็นคนจัดการทั้งหมดเลยเพราะว่าเขาจะมีความรู้ลึกซึ้งกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นปัญหาหน้ากองเนี่ยก็จะแบบกริ้งหาเลยว่าแบบพี่ติมีปัญหาเรื่องนี้ค่ะช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะเขาก็จะมีข้อมูล research มาให้เลย
อืม
ก็จะคือเป๊ะมากสีแดงเฉพาะในวังเท่านั้นผ้าลายอย่างเป็นยังไงวิธีการทำเพราะว่าในฉากในเรื่องเนี่ยก็จะมี เป็นที่มาของผ้าลายอย่าง
อืม
เราก็ต้องทำ research ด้วยว่าทำยังไงขั้นตอนเป็นยังไง ทางศิลปกรรมจะได้เซตลงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นความยากง่าย
เพื่อความสมจริง
ใช่ค่ะ
นี่
โอ้โฮจริงๆแล้วในวันเนี้ยคือเห็นว่าผมอยากทราบนิดหนึ่งเรื่องของความยากง่ายของการที่จะทำเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันเรื่องของการสืบสวนเรื่องของการต้องค้นคดีต้องถ่ายทำต่างๆยากมาก กังวลเรื่องไหนที่สุดครับ
โอ้โหมันก็ทุกเรื่องนะคะเพราะว่า location เองเนี่ยก็ไม่ได้หาง่ายในสมัยนี้แล้ว
อืม
ฟังจากเสียง
ใช่ค่ะ
ใช่
ดูก็รู้ว่าเหนื่อย
รู้เลย
ใช่แล้วก็ด้วยเรื่องของ
แน่ๆ
รายละเอียดในเรื่องด้วยค่ะประวัติศาสตร์เราอิงประวัติศาสตร์จริงแต่ว่าก็
ค่ะ อืม
เน้นไทม์ไลน์มากกว่าไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องบทเรื่องการแสดงเรื่องทุกอย่างมันทุกฝ่ายทุกแผนกต้องช่วยกันสุดๆเลยค่ะศิลปกรรม
ต้องร่วมกัน
prop เสื้อผ้านักแสดงที่ก็ต้องเข้าถึงบทอีกทีมงานที่ต้องหา
อืม
research ว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องในเรื่องของภาษาเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆ
ต้องติดตามชม
เรียกได้ว่าร่วมแรงร่วมใจกันทุกฝ่ายจนออกมาเป็นละครเรื่องนี้สุดท้ายให้
ค่ะ
ครับ
ณเดชน์ช่วยฝากละครหน่อยค่ะให้คนดูได้ติดตามหน่อย
ได้เลยครับ ได้เลยครับก็ฝากด้วยนะครับลายกินรีนะครับผมวันนี้นะฮะ ตอนที่ 9 แล้วนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
ครับ
สองทุ่มครึ่งนะครับรับรองว่าวันนี้เนี่ยเรื่องราวมากมายเยอะแยะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับเพราะว่าถ้าไม่ดูวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูไม่รู้เรื่องนะ
อื
นี่ฝากละครแล้วแล้วเห็นว่าจะมีซิงเกิลเพลงใหม่ด้วยเหรอครับจะฝากหน่อยไหมครับ
ม อุ๊ยจริงเปล่าคะ
มีครับซิงเกิลเพลงนะฮะวันจันทร์ที่ 28 นี้นะครับผมติดตามได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งนะครับรวมถึงใน YouTube Official Channel ด้วยนะครับกับเพลงลำพังครับ
นี
นี่เป็
ขอบคุณครับ
่
นทุกอย่างให้เธอแล้ว
นะ
นัก
มาก
ครับผม
แสดงนักร้องทุกอย่าง
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบ
ครับ
ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คุณค่
ขอบคุณนะค
ครับ
ครับช่วงห
ะ
ะ
น้านะครับพี่เชนมีโปรโมชั่นจากโกคาเวียมาฝากครับซื้อ1แถม1คุ้มสุดๆครับพักสักครู่ครับ
ทำไมไม่เคยเปิดใจ ทำไมไม่เคยได้ทัก ว่ารักมันยืนอยู่ตรงหน้ากัน
แซ่บ พลาซ่า
มาค่ะถึงเวลาแล้วจับรายชื่อผู้โชคดีกันค่ะพี่ฝนมา
ค่ะ อืม
ขอเขย่านิดนึงนะเพราะว่ารายชื่อเยอะมากเลยอะ
ใช่จะได้ทั่วถึงค่ะ
ใช่ไหมได้แล้วอุ้ยจะเป็นใครมาดูกัน
วันนี้ค่ะผู้โชคดีคือคุณชัยยาค่ะ
นี่ค่ะ คุณชัยยาเหรอโอ้โหต้องรีบรับสายเลยนะคะรับสายปุ๊บก็คือรับไปเลยทันทีค่ะหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะแล้วก็ใครที่แบบว่าอยากจะลุ้นรับของรางวัลดีๆแบบนี้อย่าลืมนะคะสแกน QR code ส่งชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรมาค่ะชื่อจะอยู่ในนี้จับได้ชื่อใครคนนั้นเป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัลง่ายนิดเดียวจริงๆค่ะ
ค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะละครตอนเย็นเรื่องลูกทาสห้ามพลาดค่ะ
อืม และคืนนี้ค่ะกับลายกินรีนะคะเมื่อกี้รับสายแล้วสวัสดีค่ะคุณชัยยาโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ครับผม ครับ ครับผมครับผม ครับผม ครับผมครับผมสวัสดีครับ
พี่ขาอยู่จังหวัดอะไรคะ
อ๋อจังหวัดประจวบครับ
ประจวบ
นี
ครับผม
วันนี้เป็นชาวประจวบ
่ ใช่จะบอกว่าวันนี้เป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัลค่ะ
ครับผมครับ ครับ ครับผม
วันนี้รับไปเลยค่ะหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮม
ได้ครับโอเคครับ ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะคะ
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ครับผมขอบ
ได้เลยค่
ขอบคุณค่
ได้ได้ครับได้
ะสวัสดี
ะ
ครับผมครับ
ค่ะ แจกของรางวัลไปแล้วส่วนวันนี้นะคะจบรายการเราต่อด้วยข่าวสามสีค่ะตอนนี้
อืม
สองสาวสวยมาแล้วค่ะมีข่าวเด็ดอะไรบ้างสวัสดีค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวรอติดตามเลยค่ะส่วนวันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
พาซาสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
แซ่บ พลาซ่า